ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูนะคะ การจับปลานะคะ พอดีเขา รื้อฝายเขาจะสร้างฝายใหม่ ตอนนี้เขากำลัง จับปลากันเพื่อจะเอามาขายนะคะ เนี่ยค่ะ ปลา เห็นไหมคะ มันจะดิ้นดุกดิกดุกดิกเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วกำลังสูบน้ำออกแล้วก็เพื่อจะเอาปลานะคะ ไปดูกัน ตัวได้ตัวใหญ่ตัวเล็ก เขาบอกว่าปลาเยอะมาก ขายกันทุกคนแม่ค้าปลาเขาก็มาเอากันที่นี่นะคะ นี่ไง ค่ะ อันนี้จริงๆนี่อันนี้เป็น ฝายอ่างเก็บน้ำนะคะ ของชาวบ้านแถวนี้ แล้วทีนี้ ฝายมันแตกเขาก็เลยทำใหม่ โอ้ยปลา มันมีปลาอยู่ตัวนึง ดิ้นดุกดิกอยู่นั่น เนี่ยนะคะ นี่ค่ะ เขากำลังหาปลากัน หาปลานะคะ โอ้โห ขี้ตมขี้ดินดินดีมากเลยนะเนี่ย ดินยังนิ่มอยู่เลย ว้ายดินยังนิ่ม นะคะ เขาก็จับปลากัน
หัวจะขายไปแล้วเปล่า
ปลา
หัวจะขายไปแล้ว
ธรรมชาติจริงๆนะคะ ตรงนี้
จงไม่เห็นไรเนี่ยมันจะอมเสือเลยเนี่ย
เยอะปลาก็เยอะ
อันนี้ไร อันนี้10 ปีแล้ว เมื่อบวชเมื่อนั้นมาทำนะบวชบวชจะมือแปดมือแปดมือบอกว่าตามอย่างว่า
เล็กๆเลย
ตัว
ใส่มือใส่มือ ต้องหุ่นต้องมาเอาไป
เออไปเอาขึ้นเถิงพุ่นละ
ล่างคน
เออไปเอาขึ้นเถิงพุ่นลูกเมียเขาจะเอากันดอกอยู่พุ่น
ไปล่างแล้วเลยรถไปคัดเอา
เดี๋ยวเอาดอกปลาดุกปลาคอปลาตองไปแล้วกันแล้วแต่นั่นแหละ
โอ้เยอะจัง เยอะเนาะ
เออมันเบิดไปแล้วมันลอยลงแล้ววะแต่มันที่แรกมันครับ
ช่วงเข้าคนมันไหล
แม่นบ่
ช่วงเขาจะมาเอา
โอ้ดูได้
เออ
นี่ก็ยังได้อยู่ได้หลายจุด ช่วงเข้าเขาจะ ปวดอะไรได้ต่างปวดเอาขายออกขายให้จน
เออ
ขายให้ประจำ ต้นย่อยมันก็เหลืออยู่
โอ้ ดิ้นกันดุกดิกดุกดิกเลย
เหลือหลายบ่ที่บ่ได้เช่น จากนี้ลงไปบ่
หมดแล้ว
อ๋อเหลือแต่ว่างเลยไปดู
เยอะปลาเยอะเลยค่ะดิ้นมันดิ้น ในน้ำเห็นไหมดุกดิกดุกดิกดุกดิก เขาสูบเอามาขายนะตรงนี้ค่ะเขาสูบปลามาขาย เยอะเยอะ ยังมีเยอะเห็นไหมโอ้ยตัวนั้นใหญ่จัง
ดังไหมดังมันเด็ดออก
ได้ตัวใหญ่มากตัวนี้
อันถุงขังปลาเขาเด้ถุงขังปลาคอเขาเด้ เอาไปไข่เนี่ย พ่นไผ่ตัวนึง คนละนอนโคโลพ่นไผ่ พ่นแล่นจ้าจ้าไปพ่น
โอ้ตัวใหญ่จังเลยตัวนั้นอ่ะ
ถุงด่างนะถุงด่างขังปลานะเอาให้มันด้วย กระโดดคุบมันเลย
ค่ะกำลัง ช่วยกันแบกขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวประเทแล้วจะมีนะคะ แม่ค้าเอ่ยชาวบ้านเอ่ยที่จะมาซื้อ จะมาคัดไปนะคะ เนี่ย ดูนะคะเขาจะมาล้างก่อน มันสกปรกนะมันไปขี้ตมขี้ดิน
ใส่เอาถังโอ้ยถังสีม่วงถังตักน้ำอยู่ผัดยูพุ่นแบบนี้
โอ้ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้
ย่างไปเอามานะถัง
ปั่นเขากินเนาะ
กะละมังตักน้ำ ขาน้องปากคอปลาดุกและนี่ย่างบ่
ค่ะ ไป กระมังไหม ว้าเดี๋ยวนะ
โอ้ปลาคอใหญ่
โอ
ตักปลาคอใหญ่ ใหญ่กับ้ใหญ่แท้ใหญ่บ้า
ใหญ่ ดู
ใหญ่ๆนะผู้ใดก็บ่มักค่ะ
โอ้ยบ่อยากได้เด้อตู้ตัวใหญ่นะ
เอาปลาบู ปลาบูก็เยอะ
อันกระตาเนี่ยจะพายไปขวางเพิ่นเฮ็ดหยัง
จาก ปวดเสาเนาะ
สิปลดก็บ่ปลดนี่มันบ่มันหมุนน้ำเพิ่นบ่ได้
อาศัยว่าตู้อาศัยว่าตู้เอากับตาตู้เอา
เอาได้ค่าตู้
คนตู้มันบาป
ปาดป่าตัวนี้ปากกระ
แป๊บ
นั่นไอ้สัวข่อยละว่าไปตอง
แยงผู้ใดสิเอา ปลาปดก็มีตัวน่ะเอาแม่
นั่น
ปากกระแยงผู้ใดสิเอาเอาไปแล้วเด้ซานเอาไปแล้ว
ไปต้มข่อยละว่าไปตอง
นี่นะทุกคนก็รอกันนะคะ เตรียมรอเดี๋ยวปลาจะมาเทแล้วนะ
เอาควบบัดนี้
โอ้ยหนึ่งสองสามว้ายนี่ปลาตองปลาตองเยอะๆเลย
เอาไปเบ้า
ปลาบูปลาคอ อืม
ใส่เขาเจ้าเลยเนาะ
อืม
เขามาได้
ตัวละ2 โลตัวละ
นะ
2 โลกลัว3 โลก็มีปลาคอนะ
แบบนี้
ตัวนี้ฮอนตัวนี้โลกลัวบ่นี่ คือโลกลัวอยู่เลยเนาะ ไปจนว่าเอาแต่ปลาคอ
เอาว่านี่ปลาดุกนี่นี่มาเอาไหม
เอา
เอารุ่นนี้ไว้ก่อน
แล้วก็เลือกเอา
บอก
ขาว
ยังฝังไว้โดนมาเนาะป่านี่เนาะ
มีเลยนะอีก
คือฟังแล้วเมื่อย
หิ้วมาอีกแล้วค่ะ
นี่เลยตะกร้าเขียวๆทุกคนเนี่ย
มาแล้ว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 
ไม่ได้ปลาข้าวจะปลาตองนี่ปลาขาว
ข้าวบ่กิน
ดม มาตักเอาปลาข้อย่อยน้องมันนี่กินว่าได้เอาบ่ได้นี่
ยกลงไปเลยตู้
เอา ข่อยบ่รับเปียกน้ำเจ้าดอก มันเอาบ่ได้ ว่าถ่าลุงดมว่าแสดงเพิ่นว่ามันยางวนถังอยู่นี่
สองมือ ไม่ต้องจับ
เอาละแล้วมาใส่น่ะ บ่อยู่ดอกตรงนั้น
ยัง เดี๋ยวรอป้าก่อน ค่ะ เนี่ยค่ะ ดูนะคะ มันจะเวิ้งใหญ่มากตัวเนี้ยค่ะ เป็นนะคะ ใหญ่มากเนี่ยค่ะ ค่ะ เราอยู่ข้างบนอ่างเลยนะคะ อยู่อ่างเก็บน้ำเลย ฝายเก็บน้ำเลย ใหญ่มากสุดลูกหูลูกตาเลยจ้ะ จ้า ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ